หอพระแก้วครับ ที่กรุงเวียงจันทน์ประเทศลาวครับ พระแก้วมรกตเคยประดิษฐานอยู่ที่นี่ สองร้อยสิบเก้า ปีครับ หลังจากพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชอัญเชิญมาจาก หลวงพระบางนะครับ ถ้าตามในประวัติน่าจะเป็นอย่างนั้น เพื่อหนีการ ลุกไล่การล่า ก็ หาพระแก้วมรกตเหมือนกันพม่าสมัยนั้น ถ้าตามประวัตินี้ก็คือ กษัตริย์ของอาณาจักรล้านช้างกับล้านนาล้านนาครับหลวงพระบาง ก็มีความเกี่ยวดองกับกษัตริย์ทางเชียงใหม่เป็นดองกัน ครับ ก่อนที่จะได้นำ อัญเชิญพระแก้วมรกตมาไว้ที่หลวงพระบาง ก่อนที่จะนำมาที่เวียงจันทน์นะ